บ่ถืกจัก
บ่ถึงคือบ่หยิบ
เด้หม่องปลาเขาออกมื้อวานนี่ ปลาขอนมื้อวานเห็นบ่ นั่นน่ะ ปลาขอน
มันมีน้ำติ ปลาคือขอน
เด้ เด้ปลาให้มัน มันนี่ปลาเข็ง เห็นบ่นั่นปลาเข็ง นี่
ตายหมดแล้ว
ฮอดขี้กระเดียด <laughs> บ่ตำนะ ใช่ล่ะ ไปทางไหนล่ะ
มึงอย่าว่าเด้อ จำบ่ได้นี่กูก็หายเด้อ
โอ้ เก็บคราวเดียว
บ่ 7 โมงก็ถึง 8 ละมั้ง
8 8
บ่ถึง 8 ดอก
8 โมง บ่ถึง บ่ถึง
แม่งเอ้ย ยามมื้อแลงบัดบ่ตรง แต่ว่ายามเช้าแบบตรง กูละงึดเลย
ตรงเป๊ะเลยติ ตรงเป๊ะเลยติ
ฮะ
ตรงเป๊ะบ่
บ่
ตรงเป๊ะเลยติ
นั่น
บ่ตรงเนาะ
แม่ง
มันตั๋ว
ไปเอามาครับ
อ๋อ นกขาว นกจอมทอง นี่ก็ใส่อยู่โรงเรียนธงก่อน ช่วงนั้นใส่ เขาก็ใส่มั่วๆ บ่มายามกับเฮาเด้ทีนี้ ใส่ 30 ใส่ 30 หลัง ขาย <laughs> มันก็ขายนั่นล่ะ <laughs> บอกขายนั่นล่ะ <laughs> ขายนั่นล่ะ
ไอ้เหี้ย เกือบหมื่นเนาะเมื่อกี้
เดี๋ยวยังกลับมาขายนั่นล่ะ
โอ้ย เดี๋ยวกูไปนำดีกว่า แม่ง เหี้ยมาโลก
หมื่น หมื่น
เหี้ยเหี้ยกูว่าใส่เกลืออยู่มาแล้ว
<coughs>
โอ้โหเบิดหัว
โอ้ ตำ ตำ โอ้ โอ้ เอาวะ เอาวะ <coughs> ตำ ตำเสย ตำ เห็นบ่ทางมัน ข้างหน้ามึง ต้องเอาแน่เนาะ ทางหน้าพู้นล่ะ ข้างหน้าใส่ไว้อยู่ ทางนี้บ่ได้ใส่ นี่หม้องนี้ หนูหลายอยู่นี่ล่ะ ทางมันลง บ่เล่นบ่เบิ่มบ่บ้ำหยังเลยติ <laughs> คือเงียบแท้ <laughs> ตื่นหยัง พู้นเลยหลังหนึ่ง
นี่
ไปทางนั้น เก็บของคนนั้นตัวเนาะ เก็บของคนนั้น จั่งใด เก็บของคนนั้นนำแหม
เฮ้ย ของมึงหมดแล้วติ
บ่ เก็บของคนนั้นก่อน บ่หลายหลังดอก 10 กว่าหลังนะ ไปเสียบบ่วงหยัง เสียบไม้ไว้บ่เห็น <laughs> เจ้าของบ่มายามนะ <laughs>
หาผู้อื่นไม่อยากให้ซื้อ ถ้าคืนห้องมาแล้วเขาบ่วงมันหายแล้ว
เห็น เฮาใส่ไว้ บ่วงกูนี่แหละกูว่า ให้มันใส่ว่าน ได้บ่วงเห็นบ่ ขาวๆ ขาวๆ สองไม้หนึ่ง มันก็หมดละ ใส่หมดเลย ใส่จนหมดเนาะ ใส่หอยขายาวมากฮะ ใส่ไว้ไสวะ <laughs> คนมายามแล้วงง เสียแล้วเรียบร้อย <laughs> หนูลากไปไสล่ะ <laughs> เห็นแต่ไม้
โอ้
เดี๋ยวหาบ่วงก่อน บอกให้มัน บอกจะไม้ บ่วงหน่อยๆ มาเฮ็ดเอาใหม่ก็ได้ ไม้หยังบ่เอาไม้ให้เห็นเด้ ไม้ดี หลังน้อยทีนี้งงตึ๊บเลย งงปานไก่ไตแตกอะ <laughs> ย่างต่อ เอ้า กระแทกขาดตัวนี้ กระแทกบ่มีซี่เกิน มันหมายเอาไว้แท้บวก <coughs> เห็นบ่ นี่ไม่เห็น เห็นแต่ไม้ไหม
บักห่ามันใส่เป็นบ่นี่ ฮะ มันใส่เป็นจักเทื่อบ่
ไม้ ไม้ไว้แต่ไม้ บ่มีบวก
ไม้เสียเบิด
นั่นนั่นนั่นอันนี้ก็ไม้ไว้ ไม้กวนตัวนี้ บ่เห็นบ่วงบ่แม่นบ่วงตัวนี้ นี่ดิ ไม้ถิ่มไว้
เอ้า
ลงให้หน้าบ่ลงดอกน้ำหลาย
ไม่น่าเลี้ยงดิ
ฮะ อิหยัง
มันน่ะมัน อันหมานี่ผู้ใดเป็นคนใส่
ไปเขียนหยัง
โอ้โห
สาสาวนะสาน้ำ โดดเด่นเด้หนาวยามเช้า <laughs> อืม <coughs> ไม้ถิ่มจ้ะ พุ่นล่ะ ตรงนี้ บ่ น้ำไหล รกคือหยังแถวนี้มื่นเด้อ ค่อยย่าง ตามย่างตามรอย เหยียบแม่นเบิดล่ะ พุ่นล่ะข้างพุ่นล่ะข้างโรงเรียนธงพู้นล่ะจั่งสิมี ย่าง
ยังลงวะ
<laughs> ลืมมันบ่ตกวันจะบ่ตกเนาะ อยู่ไสล่ะบ่วง จำบ่วงกับของบ่ได้ทีนี้
นี่ให้ คือแกนแต่ว่า
ดิ้นบึ้ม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 เนี่ย ดิ้นตัวใหญ่เนี่ยบึ้ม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 เนี่ย เนาะได้ตัวใหญ่ก็ไค
นี่ทายหาแตกทั้งกูก็ถามมึง
เอาไผมาใส่บ่วงไว้ล่ะ ตำ
ตามนี้จะว่าติด ว่าอีหยังเอ้ยอีหยังหมักไงเลย บ่วงเพื่อนนี่
บ่วงกูนี่
แล้วบ่วงสมันอยู่ไส
เบิดแล้ว <laughs> ใช้บ่หลายเนาะใช้บ่หลายเนาะ
เฮ้ย ตัวยังสักพอ ที่ตรงดูด
ตำตำ
มองเงี้ยทงเฮ็ดน่ะ ตายทำเพื่อ
ตำมันตำมันตำ
เว้ย
จู้จักโตแหน่ อยู่ไสล่ะบ่วง <laughs> เอาถิ่มโลดเอาถิ่มโลดเอาถิ่มโลดมันน้อย
ฮะ
ถิ่มเลย ไม้ถิ่มโลด ใช่ละบ่วง กูไม้ไปใส่
เดี๋ยวไม่ชายหาเบิ่ง
ตาย
ฮะ
ถิ่มโลดเอาถิ่มโลด
ฮะ
มันน้อย
เอาที่มันยังมาเสียของ
โก้โก้โก้ปัน
อันนี้เอาทีมบ่
ถิ่มหมด
ฮะผมไปทีมไป
ถิ่มหมดนั่นล่ะ <laughs> แต่ละบ่
ไม้เพ เฟียมไม้เพ
ไม้กูนี่ล่ะไปเก็บ เก็บบ่วงพร้อม
ได้มั่วมึง